สิ่งที่เราอยากจะชวนกันคิดมากขึ้นก็คือเฮ้ยความสามารถในการปรับตัว สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมันเปลี่ยนแปลงง่ายมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในทุกๆสถานการณ์เนี่ยเออมันคือความสามารถในการ ขบโจทย์แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนกระบวนท่าให้ทันมากกว่าดังนั้นความสามารถในการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งเราก็มีนะไอ้เรื่องคิดรอบตอบได้เนี่ยอ่ะแล้วก็นอกจากคิดรอบตอบได้แล้วต้องอธิบายได้รู้เรื่องด้วยนะคะอย่างแรกเลยเนาะต้องถ่อมตนก่อนว่าเราไม่รู้เราต้องหาข้อมูลเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดีพี่คิดว่าอีกอันหนึ่งที่เราต้องตระหนักคือข้อมูลเพิ่มแล้วเราก็อาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือเราต้องกล้าเทค ความเสี่ยงมากขึ้นถ้าคนเราท้อแท้ง่ายเนี่ยแปลว่าองค์กรเนี่ยมันอาจจะอยู่ในสภาพที่พี่คิดว่าหลายๆองค์กรก็เจอเนาะ burn out quiet quitter นะแล้วคำพวกนี้มันขึ้นมาหลัง ยุคโควิดเนี่ยมากขึ้นมันก็คือเป็นความเสี่ยงสำหรับบริบทใหม่เนี่ยมากขึ้น empathy เนี่ยถ้าอันหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือในในองค์กรเนี่ยเราก็พูดกันมานานมากเก่งคนสำคัญไม่แพ้เก่งเทคนิคความสำคัญของผู้บริหารที่ต้องเก่งคนเนี่ยต้องต้องมีมากขึ้นนะคะซึ่งถามว่าเปลี่ยนง่ายไหมก็ก็ไม่ได้ง่ายอ่ะมันก็มันมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำมาเนาะแต่บางทีก็เราก็อาจจะคุ้นชินกับวิธีการเดิมๆการที่จะกระตุ้นให้พนักงานสามารถมีโอกาสไปทำงานข้างนอกได้เราควรทำมานานแล้วท้ายสุดมันเรื่องของความ ในยุคนี้ก็ต้องกล้าตัดสินใจบน สิ่งที่เราไม่รู้ เท่าเดิม